เอาเอา
กับ
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเท่าไรน้องเท่าไรอืมใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
เอามาเร็ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ โอเคครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วย ก็อยู่กับจ่าอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องจ่าเอี้ยง Channel นะครับเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากพวกมึงกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กลับมาเกมนี้กันนะครับ Dragon Hatch หรือว่ามังกร พี จี นะครับสำหรับช่องหลักก็ไม่ค่อยอัพเท่าไหร่แต่ช่อง ซี เอส สอง นี่อัพไว้หลายคลิปเลยนะครับ เป็นหนึ่งเกมที่ชื่นชอบนะครับ เออแหวกแนวไม่เหมือนเกมอื่นดีนะครับ คอมโบก็มันดี อ่าทีนี้เล่นทุนหนักๆมั่ง หลังจาก ซี เอส สอง เนี่ยเล่นทุนน้อยๆหลักร้อยนะครับ อ่า ทุนมาก็ สามพัน แต่จะเล่นแบบไหนนะครับ วิธีไหนตามดูได้ในคลิปนี้กันเลย ก็ก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับ ก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันหน่อย ก็กลุ่ม Lucky Time คืออะไรนะครับ อ่า ก็เป็นกลุ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนเทคนิคอะไรประมาณนี้นะครับ เหมือนใครเล่นเกมไหนแตกมา เขาก็จะมาแคปมาโชว์กันมาพูดคุยกันนั่นเองนะครับ เออ ไม่รู้เล่นเกมอะไรอ่านกลุ่มเปิดกลุ่มดูก่อนนะครับ เห็นใครเล่นเกมไหนแตกมาตามไปเล่นทันทีเลยนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆ ยังไงก็ดีกว่าเล่นคนเดียวแน่นอนนะครับ แต่หลักๆนะครับจะมีแอดมินแจ้งเกมแตกวันละเจ็ดรอบนะครับ ตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันสามทุ่มกันเลยทีเดียว เออ แจ้งก็สามค่ายหลักๆ พี จี พี พี แล้วก็ joker นะครับ แต่มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ของแบบนี้มีได้มีเสียถือเป็นเรื่องปกติเลย ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยนะครับ มา สามพัน กับเศษเก้าบาท เออ ไม่เคยเอามาพอดีสักทีเดียวนะ ก็เกมนี้ ซี เอส สอง อัพไว้หลายคลิปเลยนะ แต่ช่องนี้ก็ยังไม่เคยอัพเลย ลองดูกันหน่อย ล่าสุดนี้ทุนเท่าไหร่ร้อยกว่าบาทร้อยแปดสิบถ้าจำไม่ผิดนะครับเพื่อนๆ อ่า วันนี้ขอเล่นทุนหนักๆหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวไป สามสิบ หมุนดูก่อนธรรมดานะครับเพื่อน โอ้โห วาย สาม ให้ถึง สามสิบ นะ สามสิบ นี่มีรุ่นหนึ่งแม่มังกรเลยนะครับ ถ้าก่อนถึง สามสิบ ก็ต้องทำใจหน่อยนะครับ บทจะไม่มาก็ไม่มาเลยเกมนี้ เอา มา ลองขยับเบ็ดดู หลายคำนวณไม่ค่อยจ่ายเมื่อกี้ มังกรไฟ ห้าตัว อืม วาย สาม ถึง สิบ แล้ว ให้ถึง สามสิบ ก่อนแล้วค่อยว่ากัน อืม ขยับเบ็ดปุ๊บนะครับ นี่มีผลทันที เบ็ดสิบก่อนหน้าไม่จ่ายเลย เท่าไรสามร้อย โอ้โห วายตกไม่เชื่อม วายสอง สี่ตัว มาปรับ ห้าสิบ ดู ทุนเราสูงไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆ เล่นหยาบได้ มังกรน้ำ ส้ม มังกรไฟ สิบแล้ว จะถึงไหม สามสิบ โอ้โห ได้สองร้อย ไหวหนึ่ง มา แปดตัว ส้มอู้ส้มบอกดีเว้ยวันนี้ ยังไง สิบแล้ว เออเขียว อู้ลาย ร้อยสี่สิบเอ็ดเออถือว่าบวกอยู่ นี่ตาไฟ อือหือมา เริ่มแรงแล้ว เริ่มจ่ายแรงต่อเนื่องแล้วจะถึงสามสิบไหม ห้าตัว สองร้อยห้าโอ้โหขาดห้าตัว มาดันเบ็ดร้อยดู โอ้ย โอ้โหยวบไม่จ่ายยวบเลย ฟ้า ถ้านิ่งไปก็ปรับนะครับเพื่อนๆออโต้สลับธรรมดา เคาะจนกว่ามันจะมีลายคำนวณออกมานะอย่าเล่นเบ็ดเดียวยาว มาก่อนไฟตอนนี้หายไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับทุน หกตัวโอ้โห ดูแลทางยากนะ พี จี ก็แข็งนะครับช่วงนี้แข็งมากๆเลยแต่ดูเหมือนว่ามาจองเริ่มกลับมาใจอีกแล้วนะครับสังเกตในกลุ่ม วายหนึ่งเกมนี้ก็ไม่ค่อยมีคนเล่น ถ้าไม่ถึงสามสิบในทุนน้อยยากนะครับอู้ยลายนี้เก้าตัววายสอง อื้อหือ สวยมาก จะถึงไหมสามสิบมีลุ้นแล้ว ขาดอีกสี่ ตอนนี้อยู่คอมโบตัวมังกรเขียวชุดแรกนะครับสิบอ้าวถึงแล้วสามสิบ เขียวอีก เขียวอีก ห้าสิบขาดแปด ขาดอีกสี่ วายสี่จุดยังไงเอ่ย ถึงห้าสิบเอาละ มังกรไฟออก อุ้ย โอ้โหอย่างสวยสี่พันดอกนี้ ถึงแล้วโอ้โหลายเมื่อกี้ มังกรน้ำ สี่จุด เอาละลุ้นแม่มังกรก่อน มาเบ็ดร้อยด้วย อืมลายนี้เจ็ดห้าศูนย์ โอ้โห ลายยังไงวะ สองตัว โอ้โห หยุดไหมหยุดแล้ว โอ้โห แม่มังกรเอาอีกแล้วเบามากแต่ว่าดีครับ ห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบ โอ้โหได้ไอ้มังกรน้ำนะครับ วาย สี่จุดมา สี่พัน แม่มังกรถือว่ายังเบานะครับ แต่ก็ยังดีที่ถึงหน้าที่ออกมา <laughs> บางวันแม่งก็ไม่ออกเลยนะครับเพื่อน หรือบางทีออกก็ไม่จ่าย ก็ยังดีนะครับที่ออกมา เดี๋ยวต่ออีกแป๊บหนึ่งแล้วครับ โอ้โหเสียดาย ลายสวยด้วย ตัวแพงออกด้วย แต่ว่าไม่มีตัวเชื่อมให้ อ่ะ จูนมาเบ็ดกันใหม่ สามสิบ เขียว สี่ตัว คัด โอ้โห ขาดสอง ยังเสียดายแม่มังกรอยู่นะเพื่อน อุตส่าห์มาแล้วเบ็ดร้อยด้วย โอ้โห ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพื่อน นี่ ยังไง โอ้ขาดสอง มังกรไฟ เคยได้ตาไฟนะครับ ตามังกรนะ ครั้งแรกและครั้งเดียวเลย หลังจากนั้นก็ไม่ได้เลย เนี่ยตาไฟนะครับ รู้สึกว่าจะบวกมาสามหมื่นตอนนั้น เล่นครั้งแรกเลย ฟ้าซี ส้มซี ขอสักห้าสิบสักรอบได้ไหม เออ ไม่ถึงแม่มังกรได้ โอ้ย มา ลองดูเบ็ดร้อยเหมือนเดิม โอ้โห ไม่ออกเลย ห้าร้อยห้าสิบดู เมื่อกี้ดูไปพันหนึ่ง โอ้โห ไวมาก กาหมุน อ้าว ลายสวย สิบเจ็ดตัวแล้ว อืม จะถึงสามสิบไหม โอ้โห ไม่ถึง ขาดห้าตัว โอ้โห ไม่งั้นบันเทิงจะถึงสามสิบ ลุ้นถึงห้าสิบ กับแม่มังกรได้เลย โอเค เบรกไว้เท่านี้ดีกว่านะครับเพื่อน เออ เดี๋ยวหาอีกช่วงนี้ พี จี แข่งด้วย หลายๆเกมนะครับ แข่ง อ่า ช่วงนี้ก็เล่นได้บวกนิดบวกหน่อยก็พยายาม save save ถอนๆไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะหมดเอา อ่ะ ก็วันนี้มาเล่นทุนหนักดูนะครับเพื่อนๆ สำหรับแม่มังกร พี จี เออ ลองเล่นทุนสูงๆดู วันนี้ก็แม่มังกรถึงนะครับ ออกด้วย แต่เสียดายเบาไปนิด ถ้าไม่ได้มังกรน้ำ ไอช็อตนั้น สี่พัน แทบจะไม่ได้อะไรเลยนะครับเพื่อนๆ อ่า ก็บวกมาประมาณ สี่พัน นะครับกลมๆ เออ เดี๋ยวไว้ต่อรอบหน้า เดี๋ยวมาเล่นอัดมาจองสองดูนะครับ อ่า วันนั้นก็อัดมาจองหนึ่งไปเทคนิคการเล่นนะครับ รอบหน้ามาจองสอง วันนี้ขอมามังกรก่อนนะครับเพื่อนๆ อ่ะ ก็ฝากเพื่อนกดติดตามด้วยนะครับ ว่าคลิปหน้าผมจะลงเกมอะไร ก่อนจากไปก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์กันด้วย สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ